ต่อนะคะ ไปช่วยแม่หน้าบ้านนะคะโอ๊ยปวดหัว อีก3ใบนะคะ อะไรที่ติดตัวคุณมา Justice โอ้ คุณเป็นคนที่เที่ยงธรรมยุติธรรมมากๆนะคะ เป็นคนที่ชอบความยุติธรรม แล้วก็เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครในทุกๆ energy ในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็น กับเพื่อนหรือกับใครก็ตาม โอ้ย รอแป๊บหนึ่ง เขาตากกันอยู่นะไม่เห็นเลย ปวดหัวนะคะ ปวดหัวกับแม่ฉัน The Emperor คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ใช่ค่อนข้างหรอกสูงนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ถ้าจะบอกว่าเป็นคนดื้อ คนรั้น คนหัวแข็งก็ได้เลย เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ Emperor ก็เหมือนกองแรก เป็นคนสามารถควบคุม control ใครก็ได้นะคะ ถ้ามีลูกน้องบริวารคุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่ดุเด็ดขาด แล้วก็เป็นคนที่ เอาลูกน้องอยู่อะ คุมคนมีบุญบารมีติดตัวมานะคะ ตั้งแต่เกิด ใครเห็นเวลาคุณทำงานเขาจะเกรงกลัวเกรงใจ เคารพคุณ นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย เป็นคนที่ กลางอ่ะเป็นกลางพอสมควรนะคะ ไม่ได้เอ็นเอียง แต่บางครั้งถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรบางครั้งคุณก็ลุ่มหลงแบบลุ่มหลงจนไม่ลืมหูลืมตาอย่างที่บอก คนมีข้อเสีย Four of Swords สิ่งที่ติดตัวคุณมาด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณจะมีโรคประจำตัวนะคะ ไม่โรคใดโรคหนึ่งนะคะ Four of Swords มันเหมือน เป็นสัญญาณเตือนของสุขภาพนะคะ ถ้าคุณยังไม่เป็น ถ้าคุณยังไม่ป่วย คุณอาจจะเป็นคนที่ มีปัญหาผิดหวังสูญเสียผิดหวัง เสียใจกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้คุณเสียความรู้สึกอะ คุณจะได้เจอถ้าคุณยังไม่เจอนะเรื่องราวนี้ หรือถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงดีตอนนี้ให้ระวังสุขภาพของคุณในอนาคต คุณจะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ Four of Swords เนาะ ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ติดตัวของคุณมาพิเศษก็คือคุณอาจจะเป็นคนที่ มีความยุติธรรมสูง เป็นคนที่ เป็นคนมีดีไซน์เป็นของตัวเองมีเหมือนเป็นคนที่แต่งตัวมีรสนิยมดีนะคะ ข้อดีที่เห็นที่ติดตัวของกองสองแต่ข้อเสียก็มีก็คือ คุณอาจจะเป็นคนที่เสพติดอะไรได้ง่ายๆ ลุ่มหลงอะไรได้ง่าย ๆ เหมือนสมมติว่าลุ่มหลงเงินทอง ลุ่มหลงรายได้ ลุ่มหลง อย่างที่บอกอบายมุขนะคะ เป็นบางคนบางท่านบางกรณีเท่านั้นนะ เป็นบาง energy ไม่จำเป็นต้องทุกคน เพราะมันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนก็ที่มาเลือกกองนี้ก็อาจจะหลากหลายราศีลัคนา เพราะฉะนั้นต้องดูตามลัคนานะคะ ไม่ดูตาม energy โดยรวมไม่ได้นะคะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเป็น guideline เท่านั้นเนาะเพื่อความบันเทิงแล้วก็คุณเป็นคนที่ นั่นแหละ เติบโตมาพร้อมกับความเด็ดขาดเป็น justice นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจสักเท่าไหร่นะคะ Two of Pentacles นะ อาจจะเป็นคนขี้ลังเลนะ ไม่แน่ใจ ตัดสินใจช้าก็ได้ หรือเป็นคนที่สามารถทำงานหลาย ๆ อย่างได้แหละ แต่อันอาจจะออกมาได้ไม่ค่อยเต็มที่นะคะ ดูจากหน้าไพ่ Benefit Manifest งานได้ หรืออะไรในชีวิตได้ดี แต่ว่ามันก็ทำให้คุณพบกับความยุ่งยากอยู่พอสมควร มันไม่เหมือนกองแรกนะ ที่เขาสามารถ balance ได้อย่าง smooth อะถึงมันจะเป็นไพ่ตัวเดียวกัน Two of Pentacles เนี่ยก็จริง แต่ Two of Pentacles บาง